สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ตุ๊กก็เป็นวันที่มีความสุขมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่ามีความสุขมากินหมูทะนะคะ หมูทะไม่ใช่เด้อ แต่มีความสุขที่ได้มากินหมูทะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เอาพูดเล่นพูดเล่นเอาเดี๋ยวเอาจริงเอาจริง
ที่ได้มา มาพบ ได้มาพบปะ
ก็
พบปะสังสรรค์
ที่ได้ เอ่อยูทูบเบอร์ใหญ่มาเยี่ยมนะคะ
มาพบปะสังสรรค์เนี่ย
แล้วก็พายูทูบเบอร์ช่องเล็กมาคือช่องชนบทบ้านเมียนะคะ ก็เอ่อมา
มาเปิดช่อง
มาเปิดช่องแล้วก็มาเปิดไลฟ์สดวันแรกนะคะกำลังไลฟ์สดยังยังอ่านไม่เป็นยังพูดไม่ค่อยเก่งเนาะก็ให้ให้นั่งดูไปก่อนเนาะทุกก็นั่นแหละ เต็มที่ดันดันดันพี่เขยเต็มที่พยายามปั้นนะคะ
พยายามปั้น พยายามปั้น
แล้วก็มีคนที่น่าเซอร์ไพรส์มาก น้องลินนะคะ แล้วก็พี่ตุ้ยเกษตรนะคะ คือช่องใหญ่มาเยี่ยม ก็เลยมาช่วยดู YouTube ของตุ๊กนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นอาจารย์ของตุ๊กทั้งสองคนเลย นั่นแหละ ก็มีความสุขมาก ๆ เลยค่ะ อืม แต่วันนี้ไม่ดื่มนะคะ วันนี้ไม่ปวดหัวนะ ตุ๊กไม่ดื่ม <laughs> โสดนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมว่าตุ๊กโสด
ไม่ดื่มไม่ดื่ม
อ่า Meus amigos, hoje estou muito contente, estou muito feliz. Tem grande, grande YouTube vem me visitar em casa e hoje vem cá jantar fora com eles todos para comemorar e para ver o meu YouTube, porque o meu YouTube uh, já entrou dinheiro, mas ainda não entrou na, na meu conta. E então vem cá ver para só ouvir, mas ele já explicou como é que é. E só espera chegar lá no, em Portugal e depois já fazer isto, porque aqui não dá para fazer nada porque não tem o banco aqui. E então ele vem ajudar e, e eu estou a agradecer muito para, não é, para que ele venha. Então pronto, e vem jantar fora, vem com o meu cunhado, esse é meu cunhado e essa é minha irmã, pronto. E meu cunhado também já está a fazer direto, está a fazer direto uh, primeiro dia. E estou a beber, mas estou a beber cerveja. Já não vai ficar assim bêbado muito, não é? E estou a comer. E essa comida tailandesa, típica tailandesa. Aqui, né? Tudo típica tailandesa. Comer e beber. Com grande youtuber, ok?
เอ่อเพื่อนๆจ๋าตุ๊กทำคลิปสั้นเด้อคลิปเอ่อห้านาทีเนาะก็อยากให้เพื่อนๆรู้ว่ามีความสุขมากๆ เพราะว่าได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากับยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ใหญ่แล้วก็ยูทูบเบอร์เล็กๆนะคะ ตอนนี้ไลฟ์สดได้แล้ว ดีใจมากๆ ชนบทบ้านเมียแอดแอดแอดชนบทบ้านเมีย ก็ ดันนะคะเอ่อเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนดันเพื่อนเอ่อพี่แผนเวลาลงคลิปเอ่อคลิปสั่นเนาะนอนโทรศัพท์นอนแบบนี้เด้อ อืม
นี่เหรอ
ใช่
ไม่อันนี้ไลฟ์สดเนี่ยไลฟ์ตั้ง
อ๋อ
แต่เวลาลงลงลงแบบกินมะม่วงยำมะม่วงมาวานน่ะ ก็ให้ถ่ายแบบแนวนอนเห็นฉันนอนไหมนี่
อ๋อ อันนี้เหรออ๋อโอเค
อันนี้คือไม่ได้ไลฟ์สดคือจะเอาไว้ทำไว้ลงคลิปยาว
เออ
อย่างที่พี่หมายลงคลิปยำมะม่วงอ่ะ
เออ
อืม
อืม แล้วขายยืมกล้องอ่ะคุณคุณตุ้ยขายยืมกล้องเลย
อืม
น้องตุ้ยนี่
เรียกเรียกน้องตุ้ยนะน้องน้อง
น้องตุ้ยดีกว่าเนาะเพราะว่าพี่
น้องตุ้ยมันจะได้แบบสนิทสนิทเพราะว่าเราก็บ้านเดียวกันอยู่ใกล้ๆกัน
เออ เออเรียกเรียกเรียกน้องตุ้ยก็ได้เนาะ
น้องตุ้ยเนาะ
เออพี่คือจะแก่กว่าอยู่ดอก
แก <laughs> อุ้ย อุ้ยฉันกล้า
พี่รับเงินคนชราเหรอเด้
ฉันกล้า
ผมสามสิบกว่าแล้ว
ฉันกล้า
สามสิบกว่านะ
อ่ะฉันก็สะสิบสิบสี่อีกครั้งแหละฉันน่ะ
ฉันไม่ยอมแก่ดอกมัน
ฉันไม่ยอมแก่ มาเพื่อนๆ Hoje é massa chinesa, massa chinesa com molho, é molho
กดติดตามแล้วนะคะ
tailandesa.
ไปเลย
คุณชนบทคะ
นั่นแหละครับ
ช่องใหญ่บอกว่ากดติดตามแล้วค่ะ น้องลิน
ขอบคุณครับ
อ๋อ ขอบคุณครับ
อืม É muito bom.
นี่เราเปิดไปแล้วก็เห็นหน้าเลยเนาะ
ใช่
อืม
อืม
อืมเห็นตัวจริงอ่ะ
<laughs> ก็หมูทะหมาทูนะคะ
มาทุหมูทะ
หมาทุหมูทะ ตุ๊กไม่ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยกินหมูเด้อเพื่อนๆแต่แต่วันนี้ตุ๊กกินหมูนะ
เอาเอาพักนี่เอาพักไห้นี่ เอาพักนั้นไว้
<laughs> อืม
โปรตุเกสเขากินเนื้อใช่ไหมพี่
มัน ตุ๊กกินหมูกินเนื้อนั่นแหละ แต่ว่ามันแบบ มันเบื่อเบื่ออาหารยังไงก็ไม่รู้นะ
อืมเบื่อใช่ไหม
ไม่เป็นไรอะถ้าเกิดว่าไปเที่ยวบ้านนี่เตรียมผักไว้ต้อนรับอย่างเดียว
อืมปลูกพักไว้
ใช่ใช่
ปลูกพักไว้
ไม่ต้องไม่ต้องเตรียมอย่างอื่น
ไม่เดี๋ยวตอนมาอยู่เดี๋ยวตุ๊กก็ปลูกผักปลูกผักขาย
เดี๋ยวจะของบุ้งใช่ไหม
เออปลูกพักเลยเออ
ไง
นั่นเนี่ยเออยังไม่ได้มาอยู่ปลูกผักขายละ
ใช่ เออ
ไม่ไม่คือคือนิสัยนิสัยที่บ้านนี่ก็คือ <coughs> ปลูกผัก
ไอ้ที่พี่ทำไว้น่ะเจียวยางมดน่ะ
ใช่ใช่
มันก็เป็นตาวอย่างอย่างอยู่ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันทำแล้วมันอยู่ได้
ใช่ไหมน้องตุ้ยถูกใจใช่ไหมโอเคมีเออ
ใช่ถูกใจเลย
คือคือ
เป็นอะไรที่มันอยู่แบบสุขสบายเลย
มีอะไรมีอะไร
คือเขาเลี้ยงนกแล้วก็นกเลี้ยงเขาด้วยไง
มี
ใช่ใช่
มีอะไรจะแนะนำพี่ก็
นั่นแหละ
ไม่ได้เลี้ยงให้เป็นภาระ
แนะนำได้เลยเด้อ
พอเราเลี้ยงพวกตัวมีเขาอะเราเลี้ยงเราเป็นภาระ
อืม
อ๋อ
ก็เห็นอยู่น้องที่บ้าน
พอแล้ว
พี่เคย
เขาเรียก
ยังเลี้ยงเลี้ยงเราไปไหนมาไหนก็
พี่เคยทำ
น้องตุ้ย
ไม่ได้
แล้ว
นก
เราจะไปไหนก็ต้องจ้างคนเลี้ยงอีก
ไม่น้องตุ้ย
อืม
แล้วเลี้ยงไว้อะไรเลี้ยงไว้ให้เขาฆ่า
ใช่
อันนี้ไม่ใช่นะ ที่ที่พี่เลี้ยงตัวนี้ไม่ใช่ไอ้ที่คุณพูดอะเลี้ยงไว้ให้เขาฆ่าหมูก็เหมือนกัน อืมนั่นแหละความแตกต่างมันมีตรงนี้ด้วย เขาเลี้ยงไว้นี่เพื่อความสวยงามเพื่อความเพลิดเพลิน แล้วก็เลี้ยงเป็น อาชีพเสริมอันนี้ก็เลี้ยงเยอะหน่อย
พอเลี้ยงเริ่มแรกเราก็ไม่ต้องเลี้ยงเยอะหรอก แล้วแล้วเดี๋ยวเราจับพวกลูกๆเขามาขึ้นทำใหม่กันมันก็จะเพิ่มจำนวนไปเรื่อย
อ๋อ อ๋อ
ตอนแรกพี่ซื้อมากี่ตัว
เอ่
ตอนแรกเลยเดี๋ยวมาเองไปทำงานก่อนเล่าให้ฟัง
อ
เราไปทำงานก่อนลูกชาย
ยี่สิบยี่สิบเอ่อยี่สิบคู่
อ๋อ
เลี้ยงครั้งแรกเลยเลี้ยงตัวเดียว
ยี่สิบคู่
ครั้งแรกเลยเลี้ยงตัวเดียวเลี้ยงเสร็จแล้วรัก
อุ้ยตอนแรกได้ลมบนอยู่เด้
มันน่ารัก
แต่ตอนนี้สามเนาะ
เลิฟเบิร์ดไงมันน่ารักมันจี๊ดจ๋อมันบินหามันอะไรลูกชายคนเล็กอะที่วาดรูปวาดภาพ
มันมันต้องลงแปดนาทีเนาะ มันถึงจะได้โฆษณาสองครั้งเนาะ
เสร็จแล้วมันโดน มันโดนแมวกิน
ตัดเองเลย
มันร้องร้องไห้
ฮะ
อ๋อของพี่อันนี้เหรอ
ของ ใช่
หนู
ตุ๊กตุ๊กไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าตุ๊กไม่มีไม่ไม่มีเอ่อ
คือไม่ยอมอยากได้อยากได้คืนเลยพ่อกับแม่ก็เลยต้องไปไปหาซื้อ
สามนาทีห้านาทีก็ได้พี่ตุ๊ก
พอไปหาซื้อเขาไปเจอในฟาร์มเขา
ห้านาทีมันเข้ากี่ครั้งโฆษณาเออครั้งเดียว
น้องตุ้ย
มันก็เข้าหัวเข้าท้ายนะเขา
พอไปเจอในฟาร์ม
เอา
ก็ทำ
เขา
เหรอ
ช่องใหญ่ใหญ่เขาก็ทำแค่สามนาทีห้านาทีนะ
อ๋ออ่างั้น
คลิปยาวไม่มีคนดูน้อย
ใช่ มันไม่มีคนดูไง
เรานั่งเสียเวลาที่ไปนั่งเป่าเนาะ
โอเค ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ
สามถึงห้านาทีกำลังดี
ก็มาฟังเพื่อนๆนั่งคุยกันแล้วก็ยูทูบเบอร์ใหญ่ตุ๊กมีความสุขมาก แล้วก็ยูทูบเบอร์เล็กไลฟ์สดได้ คือมีความสุขมากเพื่อนๆอืม
อันนี้หยุดหยุดหยุดได้แล้วมั้ง
อันนี้อันนี้ขอขอลงขอลงก่อนได้ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณเพื่อนๆก่อนค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆจ๋าขอบคุณนะคะที่
จากตัวเดียวนะน้องตุ้ย
กดไลค์กดให้กำลังใจตุ๊กนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
จากตัวเดียวน่ะ เองต้องเข้าไปดูในฟาร์มที่เขาเลี้ยงจริงๆโอ้ถึงรู้ว่าเอ้า
ขอลงไลฟ์
นี่มันเลี้ยงขายเป็นธุรกิจได้นี่นะว่ะ
แพง
นั่นแหละมันเป็นจุดเริ่ม